ตามไว้โต้อุ้ยเขียดอุ้ย อยู่ดิครับ อุ้ยอุ้ยพันโอ้ใหญ่โต้ ใหญ่ โอเคสวัสดีครับวันนี้ออกมาตกปลายามเย็นอีกแล้ว นี่ ใจร้ายอีเขียวเสียวแน่นอนกับหมายชะโดข้างทาง เพิ่งออกมาถึง นะมีเวลาตกอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งมั้งเย็นๆแต่ตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วไปลุย เอาจับจองที่เลยนะโต้ไปข้างในละ ไปก่อนครับเข้าข้างในก่อน มันก็จะเป็นคลอง ส่งน้ำ ใช่ปะคลองส่งน้ำเข้านาปะ ไม่รู้ส่งไปทำอะไรก็ไม่รู้เออนั่นแหละแต่เขาบอกมีชะโด ไปลองดูครับ อุ้ยตามไว้โต้อุ้ยเขียดอุ้ย ตามไว้โต้ อุ้ยเขียดอุ้ย อยู่ปะวะ เนี่ยกัดไม่โดนเว้ย หูใหญ่โต้ ใหญ่ อุ้ยแม่งดันมาเลยอ่ะผลักกระเพื่อมมาเลยอ่ะ นั่นแหละดิ อุ้ยเอาอีกแล้วโต้โต้โต้อุ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วโต้โต้โต้อุ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วโต้โต้โต้อุ้ยอยู่ดิครับ อุ้ยอุ้ยพัน อยู่ดิครับอุ้ยไปไหนวะ อุ้ย ออกมาอุ้ยใหญ่โต้โต้ช่วยด้วย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย หลังด้วย ขึ้นมา ใหญ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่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  ใหญ่ลงลงลง โอ้ใจร้าย เอา ค่อยๆ หกไหม6 7ไหม ฮะ6 7ไหม6 7ไหมเย็ดแค่ โอ้โห โอ้โห ยังไงขั้นต่ำก็5นะ5 6โอ้โหเต็มโหลครับเจาะกลางใจร้ายใจร้ายอีกแล้ว มา เช็ดเช่ ต้องอุทานว่าเช็ดโคก ใจร้ายนะครับวันนี้ โอ้ยชะโดข้างทาง ชะโดข้างทางมีไซส์นี้อยู่อ่ะ โอ้โห5 6ต้องมีแล้วตัวนี้ เช็ดหลังอย่างเดียวครับ ข้างทางอย่าไปปล่อยมันเล่นมากไม่ได้เลย งั้นติดแน่นอนอ่ะ โอ้โหเต็มโหลกเลยนะเสยขึ้นโหลกเลย เงี้ย โอ้ โดนแล้วครับ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวปล่อยเขา โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยแล้วนะ กี้นี่ผลงาน ใจร้ายอีเขียวเสียวแน่นอนอีกแล้ว ปลดเดี๋ยวปล่อยครับ ปลดก่อน เต็มโหลก เต็มโหลกงี้ไม่หลุดครับพันอย่างเดียว เก็บลูกแล้วก็ปล่อย ชะโดข้างทางนะ หมายข้างถนนเลย คลองส่งน้ำ ตรงไหนลงได้วะเนี่ย
ที่เดิม
ที่เดิมเนาะ เดิมที่เดิม เดิม ครับ นี่เดี๋ยวปล่อยตรงนี้แหละ ดูขนาดดิ โอ้โห ขาเลยนะเนี่ย ถึงเนี่ยเอวอ่ะ6 โลครับประมาณ ไปข้างทางไซนี้ฟินปล่อย ไม้แรกนะ ไม้แรกมันกัดไปแล้วแต่กัดไม่โดนมันกัดบนหญ้า ไม้สองตีดักทางกันเรียบร้อย นี่ครับ ปล่อย พักเขาไว้บนหญ้าก่อน ตรงนี้น้ำตื้น อึ๊บ อ่ะ โอเค นี่ครับ แข็งแรงอ่ะปลา อย่ากัดมือก็พอ อุ้ยสุดยอดเลย6 โลครับตรงนี้ โอ้ย สุดยอดไปเลยลูก ใหญ่จริง เอาไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยเอาหาอยู่แถวนั้นแหละตื้นๆ โอเค เรียบร้อยครับ ใจร้ายยามเย็น ฟินอีกแล้วโอ้ ไซส์6โอ้โดนหญ้าบาดมือด้วย โอเค ไป กลับบ้านวันนี้พอ